ครับในวิดีโอนี้เราก็จะต่อจากวิดีโอที่แล้วนะครับที่เรากำลังเริ่มพูดกันถึงคำว่า Newtonion fluids นะครับในคราวที่แล้วนี่เราจบลงด้วยการที่บอกว่า เทานี่นะครับเทาหรือ shearing stress นี่จะเป็นฟังก์ชันของ rate of shearing strain นะครับเราพบว่าเมื่อทำการทดลองมันเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วเราก็พบว่ามี fluid จำนวนหนึ่งที่สามารถจัดอยู่ในรูปนี้ได้คือ tau เท่ากับ mu du by dy ผมอยากอธิบายอย่างนี้ครับว่าอยากให้นักศึกษานึกถึงสมการ y เท่ากับ mx y เท่ากับ mx แปลว่าถ้าเรามีสมการในลักษณะนั้นนะครับ y เท่ากับ mx บวกด้วย c ก็ได้นะครับเวลามาเขียนสมการเนี่ยครับเวลามาเขียนกราฟนะครับนักศึกษาแกนนอนเป็น x แกนตั้งเป็น y เราจะได้ว่าเราจะได้เป็นกราฟเส้นตรงที่จุดตัดแกนคือ c แล้วความชันเป็น m นะครับแต่ถ้าเราได้สมการเป็น y เท่ากับ mx เราจะได้ว่า c เท่ากับ 0 เพราะฉะนั้นเราจะได้กราฟประมาณหนึ่งที่แกนนอนเป็น x แกนตั้งเป็น y กราฟดังกล่าวจะเป็นกราฟเส้นตรงผ่านจุด00โดยที่ความชันของกราฟนี้จะมีค่าเท่ากับ m พอดี ดังนั้นนะครับนักศึกษาเมื่อเรามีความสัมพันธ์ว่านะครับเราได้ว่า เทามีค่าเท่ากับ mu du by dy ในฟอร์มแบบนี้แสดงว่าถ้าเรามาลากมาเขียนเป็นกราฟโดยแกนนอนเป็น du by dy คือ rate of shear strain แกนตั้งเป็นเทาเราจะได้ทันทีว่าเราจะได้กราฟที่ต้องผ่านจุด00โดยความชันดังกล่าวมีค่าเท่ากับมิวนะครับเราจะได้ลักษณะนี้ หรือเราอาจจะพูดได้ว่า Newtonian fluid เพราะเราพูดว่า fluid ประเภทที่มีความสัมพันธ์ในลักษณะนี้นะครับ fluid ประเภทที่มีความสัมพันธ์ในลักษณะนี้เราเรียก fluid ประเภทนี้ว่า Newtonian fluid ดังนั้นเราอาจจะกล่าวได้ว่า Newtonian fluid ก็คือ fluid ที่ความสัมพันธ์ระหว่าง shearing stress กับ rate of shearing strain มีลักษณะเป็นเส้นตรงนะครับที่ผ่านจุด00นะครับอาจจะกล่าวอย่างนั้นได้ทบทวนกันอีกหน่อยครับเกี่ยวกับพื้นฐานของคณิตศาสตร์ม.ปลายถ้ากราฟเป็นอย่างนี้แล้วเป็นกราฟเส้นตรงอย่างนี้นี่คือเส้นที่1นี่คือเส้นที่2นะครับเราจะได้ทันทีว่า m ถ้า m คือ slope นะครับ m1 จะน้อยกว่า m2 นะครับก็คือความชันของเส้นที่1จะน้อยกว่าความชันของเส้นที่2ถ้ามีอีกเส้นหนึ่งอยู่ตรงนี้คือเส้นที่0เราจะได้ทันทีว่า m0 ก็จะน้อยกว่าชาวบ้านเขา ดังนั้นนี่ โดยประสบการณ์โดยชีวิตจริงเราพบว่า น้ำมันนี่มันหนืดกว่าน้ำเพราะฉะนั้นเราจะได้ทันทีว่าถ้านี่คือเส้นของน้ำ ถ้านี่คือเส้นของน้ำนะครับ เส้นของน้ำมันจะต้องเป็นเส้นประมาณแบบนี้ นะครับเส้นของน้ำมันจะต้องเป็นเส้นประมาณแบบนี้ คือเส้น มันผ่านจุดศูนย์ศูนย์เหมือนกันแต่เส้นมันจะอยู่สูงกว่านะครับมันจะหนืดมากกว่าเพราะฉะนั้นความชันมันก็ต้องมากกว่าแบบนี้เรียกว่าความชันมากกว่านะครับ คือถ้า พยายามนึกภาพนี้ครับถ้ามันล้มอยู่มันไม่ค่อยชัน มันยิ่งขึ้นมามากๆมันเรียกว่ามันชัน นะครับเหมือนเวลาที่ขนเราล้มอยู่นอนอยู่ไม่มีอะไรแต่พอเราหนาวหรือมีความกลัวบางอย่างขนเราลุกขึ้นมาเขาจะเรียกว่าขนลุกชูชัน ชันคืออาการที่มันขึ้นมามากนะครับ อยากให้ดูตัวอย่างนี้ครับเช่นในกราฟนี้นะครับในกราฟนี้ จึงจะเห็นว่า ในภาพนี้นะครับ แกนนอนคือ rate of shearing strain ก็คือ du by dy แกนตั้งคือ shearing stress ก็คือเทา นะครับอันนี้เป็นอากาศ อากาศนอนอยู่เท่านี้แสดงว่าอากาศไม่ค่อยชัน คือจะสังเกตว่าอันนี้เป็นเส้นอากาศอันนี้เป็นเส้นน้ำที่อุณหภูมิ100องศาฟาเรนไฮต์อันนี้น้ำ อุณหภูมิ60ฟาเรนไฮต์นะครับอย่าคิดว่าเป็นองศาซีเท่าไหร่ก็เอา60ตั้งลบด้วย32ได้28นะครับ28หารด้วย9คือ f ลบ32ส่วนด้วย9นะครับ28หารด้วย9จะได้ออกมา3นิดๆนะครับ c ส่วน5เท่ากับ f ลบ32ส่วน9มันก็เอา5คูณเข้าไปเพราะอันนี้ประมาณอุณหภูมิประมาณ15องศา C นะครับอุณหภูมิประมาณ15องศา C ส่วนตัวนี้100ฟาเรนไฮต์ก็100ตั้งลบด้วย32ก็จะได้68นะครับ68หารด้วย9นะครับก็จะได้7กว่าๆคูณด้วย5ก็35ไม่ถึง40ดีเพราะอันนี้ก็จะประมาณสัก40องศา C ประมาณนี้นะครับในขณะที่อันนี้อาจจะประมาณ15องศา C ส่วนตัวนี้ก็เป็นน้ำมันดิบนักศึกษาก็จะเห็นว่าถ้าไล่เรียงตามนี้เราวิเคราะห์ได้ว่าอะไรครับ ถ้าดูกราฟนี้ เราจะได้ว่า ลองคิดสิครับจากกราฟเราได้บทวิเคราะห์ว่า เราควรได้บทวิเคราะห์ว่า อากาศน้ำและน้ำมันเป็น Newtonian fluid เพราะ กราฟเป็นเส้นตรง นะครับแล้วก็ผ่านจุดศูนย์ศูนย์ โดยที่น้ำมันดิบ หนืดที่สุด คือมี absolute viscosity มากที่สุดเพราะมันชันที่สุด อากาศมีความหนืดน้อยที่สุดเพราะมันชันน้อยที่สุด ส่วนน้ำอยู่ระหว่างสองนี้ โดยที่น้ำยิ่งอุณหภูมิสูงความหนืดยิ่งลดลง นะครับโดยทั่วไป liquid จะเป็นอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะอภิปรายเรื่องนี้กันอีกทีหนึ่ง ว่าสาเหตุคืออะไรแต่โดยทั่วไป liquid ยิ่งร้อนก็ยิ่ง ไม่ค่อยหนืดนะครับยิ่งร้อนก็ยิ่งไม่ค่อยหนืดนะครับความหนืดมันลดลง นี่คือลักษณะของ Newtonian fluid นะครับว่าจะเป็นอย่างนี้ล่ะ นะครับวิดีโอนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ